เด้พี่นุ่ม
พี่น้องมื้อนี้นุ่มพาพี่น้องมากินข้าวปลา
พี่แล้ว
ล่ำซี่ โอ้ยเขาบ่แม่นเขาบ่แม่นเอิ้นซี่ เขาเอิ้นหยังวะ เขาเอิ้นหยังคือ มันว่าแม่นซี่ดิเนาะ มันออกมาจากแม่น้ำซี่อยู่บ่
แม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้มันเป็นห้องบ่อบ้านนุ่มมันเป็นหนองบ้านนุ่มเด้อพี่น้องเดี๋ยวนุ่มสิพาไปเบิ่งพุ่นเพิ่นเอาปลาขึ้นมาแล้ว
แม่นุ่มจะได้เบิ่ง
มากินข้าวปลา
แม่นุ่มจะได้ลงแอป
ไปเบิ่งปลาอยู่นั่นเพิ่น เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดน้ำใหม่เพิ่นเพิ่นจกใหม่น่ะพี่น้อง แบบใหญ่แบบกว้างน้ำก็ใสว่าซั่น ไปจอบเบิ่งปลา บรรยากาศก็ดีดีพุ่นเพิ่นเฮ็ดนา แล้วก็ถนนมาก็ดีอยู่คันฝนบ่ตกคันฝนตกมันเป็นดินเหนียวเนาะ ไปจอบเบิ่งปลาผู้เพิ่นสิเอาปลามาให้เรากิน มาแต่มื้อเช้านี่ก็ เตรียมนั่นเตรียมนี่อยู่เทิงเถียง บาดผู้เพิ่นมาหาปลาเพิ่นก็มาก่อนเดะ พี่น้องมึงติล่ะบรรยากาศ สั่นแหน่เด้อหนุ่มย่างเหยียบก้อนหิน หนุ่มบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา นั่นสองคนน่ะ เปิดให้เบิ่งแหน่เปิด เปิดให้เบิ่งแหน่
มีปลา
มีโพด ว้ากูดา
มืดมืด
งามแท้วะ
นิดไร หนูว่าถ้าหนูมา หนูมาซีปลาอยู่นี่หนูว่าได้เลยนี่
ปลาหยัง
ว่าหนูเอาเบ็ดมานำ
พวกคนถ่าอยู่เถียงกะถ่า พวกไปหาปลากะหา <laughs> ว่าถ่าสิเฮ็ดจั่งใดติ บ่ถ่าก็ไปหากินเองติล่ะ <laughs> พี่น้องว่ารถมากินข้าวปลา คนก็เต็มเถียง ปลางามงาม คุณพี่น้อง มากินข้าวปลาคุณอ่ะอุ้ยมันหยังล่ะอยู่ในเมืองคือเป็นตาแซ่บ แนวแท่ปลากับกะคุ งามงาม
แหกตัว
โอ้ยไปท้ายหรือบ่
ให้แล้ว
เอาอันตัวออกที่เรา
เอาเอาแนวเทออกก่อน
เอาอันนี้ได้บ่ตา
ได้ได้ได้นี่เขียง
เฮ้ยมันรถรถนั่น
เอาเขียงนี่นี่
คือบ่มาใส่
นี่เขาเอาเขาเอาสวยออกเอาเขียงออกมา
เออตัวเอาใส่เกียงเลย
เอาเขียงเลยที่
บ่
ผู้หนูบ่อยากไปแมคโคร
บ้าน
นั่นน่ะแมคโครเห็นบ่นั่น
อุ้ยงามงามงาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับงาน ปลาปลาเข็งกับตัวใหญ่
งาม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 
ตามใดซ้ำบ่อยู่หั่น
อันไง
อันล่างนี่สิไปเฮ็ดหยังนั่น
ที่
ข่อย ข่อยก็บ่กินดอกข่อยตำให้พวก
เว้ยจะว่านี่หลายมันไกลเติบบ่ดอกเว้ย
เออก็นี่แหละเห็นไหมร้อนมันนี่ลูก นั่นดอนนี่มันพยายามนะดอนนั่น
ไปงามไทยอยู่นี่
มันไกลอยู่นี่
โอ้ย
พี่มันจะงาม
มันไกลอยู่นี่
นี่ละมันงามเดี๋ยวเห็นดอนก็ไม่นี่
นี่มันจะงามอยู่นี่
มันม่วง
จักสิสู
เอาตัวอย่างที่
<laughs> บ้านใดก็สร้างมันเป็นหยัง
โอ้ย นี่ม่วงมันม่วงเลยที่เราไปงามกัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิสิให้เบิ่งแหน่
พี่มันจะงามคือคนพี่
นั่นนั่นเห็นว่าทิวก็ทิวกกอยู่ข้านั่น
เอาเที่ยวคุณมันใช่งาม
ทิวอยู่ข้านี่แหละหน้าเอาหน่อยหน้าเมียเรา เพื่อปลาต้ม เอาเดือน ฟักบาท เอาเรือมาฟัก นี่ละมีดแม่มีดวงหนึงดิ
แกเอาแม่เบามันแก่
นั่น
บ่อยดวงนึงฟักบ่ได้ดอก
เอามาไล่นี่
พุ่นพุ่นดวงคมดวงเป็นตะคมนี่พุ่น นี่บางดวงนี่มันจะฟักลาบเทียบ
ต้องไผ่ ไผ่แม่
มีดมาไพ่ของเราคือใส่บุ
เขาบ่ได้เอานี่
เอาตะนังจังมาเดือหัน
ปีบ่ต้องเอาลงนะมันบ่คม
กะละมังโอปราตำบักหุ่งคนนี้
มีเดือนปีบ่มีดวงคม มีดวงคมดวงหนึ่งบางปีใหม่น่ะแม่ดวงซื้อใหม่ๆเหมือนบางน่ะ เออนั่นคมอยู่นี่
เอาบ่
กี่คือจังว่าคือจังอยู่ไกลนี่ เออเสียตู้
งานเหลืองเว้ย
เตาถ่านก็มีที่ต่อย
ทานอยู่นี่พุ่น
เตาถ่านก็มีถ่านก็มี
นุ่ม ข่อยเอาเตากับถ่านมาอยู่
พุ่นเอาทานเอาเตาทานมา
เรื่องอะไรอย่างนี้บ่ล่ะฮะ
มี
เบิ่งเบิ่ง
นี่เด็กจ้า
เหล็กย่างเอามาสองเหล็ก
ให้กินเขาแล้วก็ไปเตะบอก นั่นเล็กที่สามของเพิ่นก็มีนั่น
ตาสัก
เล็กย่างนั่น
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวปลานำกัน
มาให้คนเนี้ย
<laughs> บัดนี้ก็สิเฮ็ดแนวกินกินข้าวมาแซ่บนำกันจ้า
เอานั่นเย็นดิ
มารับอากาศร่มเย็นๆอยู่ทงหน้า
ไปจกเตียงดาก
พุ่นหน้าเขาเพิ่นงามงาม
หากินยาเลือดเด้อ
บัดนี้ก็สิพากันกินข้าวขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
บ่เอาตอนแนวกินเลย
ได้หรอบ่